สวัสดีครับ วันนี้เซลโยมารีวิวรถเข้าใหม่นะครับ คันนี้เลยนะครับ แนะนำเลยนะครับ เป็น HYUNDAI STARIA นะครับผมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้สวยงามเลยนะครับ รถเพิ่งเข้ามานะครับ นี่ ท่านใดสนใจรถตู้นะครับ หรือรถ วี ไอ พี นะครับ ที่จะไปวิ่งทัวร์นะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ เซลโยยินดีบริการนะครับ นี่เลยครับ กล้อง นี่ ภายในนะครับ เป็นโทนสีดำ สวยงามเลยนะครับ ภายใน ตัวนี้มีซันรูฟด้วยนะครับ นี่เลี่ยมเลยนะครับ ไมล์เพียงแค่ สามหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับ เราไปดูภายในด้านนี้กันนะครับ Hyundai เอช วัน นะครับ Staria ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ นี่เลย นี่ครับ วารันตีศูนย์นี่ครับ อีกยาวไกลเลยนะครับ ถึงปี สองพันยี่สิบหก เลยนะครับ ภายในโดดเด่นมากเลยนะครับ ออปชั่นเยอะนะครับ Hyundai นี่ครับ เลขไมล์เพียง สามหมื่นสองร้อย กิโลเท่านั้นนะครับท่านใดสนใจนะครับ ทักมาคุยรายละเอียดกับเซลล์ได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรด้านล่างแล้วก็ลิงก์ไลน์นะครับผม ราคานะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ